สวัสดีครับ เราก็มาต่อกันในส่วนของ E L A S นะครับ ในตัว E L A S เนี่ยครับที่เราเตรียมข้อมูลใน Excel ไว้แล้วนะครับ เตรียมข้อมูลใน Excel ไว้แล้วเนี่ย ทีนี้เรามาใน E L A S ครับ ในส่วนของด้านจัดเก็บนะครับ ด้านข้อมูลจัดเก็บรายได้นะครับ ก็มาที่นะครับ ระบบข้อมูลรายรับนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ มีฐานข้อมูลผู้ชำระภาษีนะครับ แล้วก็มาที่บันทึกรายละเอียดผู้ชำระภาษีนะครับ ก็คือกคหนึ่งนะครับกคหนึ่งกับกคสองนะครับกคสองคือลูกหนี้นั่นเองนะครับ คือส่วนกคหนึ่งผู้ชำระภาษีครับ แล้วก็มาที่ปรับปรุงการประเมินภาษีนะครับ แล้วก็เลือกที่ปรับปรุงนะครับ ส่วนแล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ด้านปรับปรุง ทีนี้เราเลือกนะครับ ปีสองห้าหกหกนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็เลือกภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะครับ แล้วก็กดปรับปรุงข้อมูลนะครับ การปรับปรุงข้อมูลนี้ไม่ไม่ได้มีอะไรครับ มันแค่เหมือนเป็นการรวบรวมไฟล์ รวบรวมข้อมูลใน ไลน์ แอด นะครับ แล้วก็ให้เราดาวน์โหลดเป็นแบบฟอร์มของกคหนึ่งให้เรามาทำการปรับปรุงนะครับ ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ ก็คือจะข้อมูลจากระบบก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รอเนี่ยครับ หรือไม่ก็เนี่ยครับวิธีก็จะมีนะครับ เนี่ยครับ วิธีเขาก็จะมีบอกข้อหนึ่งนะครับ เลือกปีภาษี ข้อสอง เลือกประเภทนะครับ ข้อสาม กดปรับปรุงนะครับ ข้อสี่ กดดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ข้อห้า คือแก้ไขนะครับ แก้ไขข้อมูลไฟล์ที่ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็นำไฟล์เข้ามามาชูดนะครับ มาชูด มาชูดไฟล์ที่เราทำเอาไว้นะครับ นี่ครับ เรากดดาวน์โหลดไฟล์นะครับ แต่นี้มันอยู่ใน Microsoft Edge อยู่ใน Microsoft Edge มันจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นการวิว <laughs> ให้ดูจริงๆผมก็น่า น่าจะเข้า Google Chrome นะครับ เพื่อจะได้ง่ายสะดวกรวดเร็วนิดนึงนี่นะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วทีนี้เอ่อระบบคอมนะครับ เป็นการว่าเหมือนเหมือนถ้าถ้าถ้าท่านใดนะครับที่เป็นแบบผมนะครับ อย่ากดลบนะครับ กดที่เครื่องหมายสามจุดครับ แล้วก็กด keep นะครับ แล้วก็ keep anyway นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดไฟล์ให้ มันเป็นการเหมือนมองว่าเป็นไวรัสอะไรหรือเปล่าเงี้ยครับ มันก็จะไปอยู่ที่ด้านดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด นี่ครับ ตัวนี้ครับ ดาวน์โหลดตัวนี้ เราก็ต้องเอามาไว้หน้าเดสก์ท็อปก็ได้ครับ เพื่อให้จำง่ายนะครับ อันนี้นะครับก็คือไฟล์ที่เป็นไฟล์รูปแบบไฟล์กคหนึ่งของระบบ LAAS นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้มีอะไรบ้างนะครับ ระบบ LAAS เป็นไฟล์ Excel ที่เรานำออกมานะครับ ข้อห้ามเลยหนึ่งห้ามเปลี่ยนแปลงชื่อห้ามเปลี่ยนแปลงชื่อไฟล์นะครับ เหมือนถ้าบางท่านดาวน์โหลดไฟล์มาไฟล์มันซ้ำมันอาจจะมีวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองก็เป็นไฟล์ซ้ำๆกันนะครับ ไฟล์ที่เราทำไว้ที่มันบันทึกที่ดีที่สุดนะครับ ควรที่จะลบไป rename นะครับ rename เปลี่ยนแปลงแก้ไขชื่อนะครับ ให้เหลือให้เหลือแค่ชื่อไฟล์นะครับ วงเล็บหนึ่ง สอง สามนี่ไม่ไม่จำเป็นนะครับ ให้ลบออกนะครับ ส่วนไฟล์ในในในหน้านี้ครับ ที่มันคลุมสีเทานี้คือแก้ไม่ได้ครับ มันล็อกไว้นะครับ มันล็อกไว้ ส่วนที่ว่ามันคลุม